เฮ้ยไอ้หนูนั่น เฮ้ยมันใส่วะ ฮะ ว้าย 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 นี่นี่นี่เอาทางตันเอา ยังวะ เอาไปได้มาเร็วทอมทอม ทอมไปได้เร็วทอมไป ไปได้เร็วไปได้เร็ว ยังวะ อืม อืม อืมอืมอืม ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นรูมืด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังวะ โอ้โหควานอยาก โอ้ มันมาแล้วโอ้ยอุ้ยหัวอุ้ยอุ้ยหมดหัวเปลวอุ้ยอุ้ย ทอมทอมทอมเดี๋ยวขอยอกเอง เอาลงมา ทอม โอ้ วายมันมันรอแล้ว วายตกหลุม เฮ้ยงูอุ้ย วายวายเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาทำไม มันหนีไปแล้ว เฮ้ย อุ้ยเอ้ย เว้ย เอา เอา มันเป็นแค่ลูกแมว เอาคอยไปละ ปล่อยคอย เจอรี่รอคอยด้วย อุ้ยอุ้ย ให้ออกมาได้แล้วโอ้วายเจอรี่ระวัง ว้าวฮ่าสมบัติ คอยเจอสมบัติแล้ว
Why, congratulations, old chap!
เก่งมากเลยเจ้าหนู น้อย
You've discovered the missing tomb of King Ramses the Third of Apipi.
แกเจอ สมบัติแล้ว
Well done!
เก่ง มากเลยเก่ง
His fortune is now yours, my dear mouse.
มาก คอยทำสำเร็จแล้ว ช่วยช่วยใช่อึอึใช่อีกแล้วโอ้ เฮ้ยทำไมขอยต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วยวะ เจ้าสวยอยู่แล้ว